สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ Guide Japan Guide Japan นะคะ เป็นรายการที่จะพาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมกับไกด์เลย ไปเที่ยวเหมือนมีไกด์อยู่ด้วยตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
น้ำแล้วก็ไกด์โดซังจะพาคุณไปเที่ยวทุกๆที่
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
เราอยู่ที่หมู่บ้านกูโจอีกแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าที่เนี่ยมีบรรยากาศที่สวยงาม
ค่ะยังอยู่ ค่ะ
ผู้คนน่ารักแล้วก็มีของให้เราแบบวิวอะไรที่เราแบบยังอยู่ต่อได้อีกอะดึงเราเอาไว้อยู่เลยอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะข้างหลังเราเนี่ยเป็นร้านที่ไกด์โดซังบอกว่าเป็นของฝากที่น้องน้ำต้องมายังไงยังไงก็ต้องมาหนูละสงสัยจริงๆเลยว่าข้างหลังเนี่ยเป็นอะไร
เป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องน้ำดูแล้วเป็นของฝาก แล้วก็อยากทานด้วย
ฮะของฝากด้วยอยากทานด้วยขนมหรือเปล่าคะ
อยากทานด้วยค่ะ ขออุบไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
โหมีเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมองซ้ายขวาซ้ายขวา
ค่ะ หน้านี้เลยค่ะ
ทานแล้วนะคะอ่า
อย่าค่ะน้องน้ำ
อ้าวทำไมอะคะ
อันนี้มันเป็นของจิ๋วค่ะ ปั้นของจิ๋วของเหมือนเลียนแบบค่ะ
อ้าวอุ้ยอ้าวเนี่ยเป็น magnet ติดตู้เย็นเนี่ยคะ
ค่ะ
โธ่
ทานเบียร์ค่ะ
นึกว่าของจริงอุ้ยไม่ไม่ได้ค่ะหนูยังเด็กอยู่ค่ะทานไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นของเลียนแบบเหมือนกัน ซึ่งเหมือนของจริงมากๆ พี่ไก่ก็ไม่ทานเหมือนกันค่ะเบียร์
ว้า
ใช่
วโอ้โห
เทออกมา โอ
นี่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 
้ เหมือนของแท้มากๆเลยค่ะ
อืม คนญี่ปุ่นยังบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะคะ
เหมือนของแท้มากๆเลยใช่ เราอยู่ที่ เอ่อ โรงงานปั้นของจิ๋วค่ะ แต่ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ช็อปเขานะคะ
อืม
ที่ขายของผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้วเป็นพวงกุญแจนะคะน้องน้ำ
อ๋อ
อืม
ทุกอย่างเหมือนมากๆเลยนะคะ
พวงกุญแจ เหมือนเลยค่ะญี่ปุ่นมีความสามารถเก่งมากที่ทำพวกผลไม้พวกอาหารพวกของเลียนแบบเนี่ยทำเหมือนสุดๆเลยค่ะแม้กระทั่งตรงนี้นะคะน้องน้ำขออนุญาตนะคะแตงโมค่ะน้องน้ำ
เหมือนจริงๆอืม อืม ค่ะ
ถ้าวางอยู่เรียงใส่จานพี่ไกว่าน้องน้ำทานแน่เลย
หนูว่าหนูจะซื้อไปแกล้งแม่สักอันสองอันค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าแม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ไปชงกาแฟมาเตรียมจะกินขนมปลอมของหนู
ใช่ ค่ะ อือฮึ
วันนี้คุณแม่ต้องเสร็จหนูค่ะ
ค่ะ อ
โอ้
ื
โห
มค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็อืมเดี๋ยวเผื่อมีไปฝากกัน ไป
ค่ะ
คุณไกโดซังคะ เมื่อกี้แอบเห็นข้างหลัง
ค่ะ
เหมือนแบบ เหมือนเอาไว้ทำอะไรสักอย่างนั่นคืออะไรอะคะ
น้องน้ำค่ะที่นี่สามารถเข้าไปเรียนรู้ทำได้ด้วยค่ะ
ว้า
ใช่
ว
แต่ว่าเรามาช้านิดนึงค่ะ
โอ
ตรงส่วนนั้นเขาปิดไป้แล้วค่ะ เราก็เลยแบบว่าช็อปในช็อปนี่แค่นั้นเองค่ะ
เศร้าจังเลยค่ะค่ะ
อืม
เราก็เสพของสวยงามกันไปนะคะ
อือฮึ
ก็โอ้วันนี้ก็ทั้งวันแล้วค่ะ จนทุกที่ปิดหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงต้องขอตัวไปพักผ่อนกลับบ้านนอนกันก่อนดีกว่านะคะ แต่มีเซอร์ไพรส์ในเทปในเทปนี้นะคะ นี่ ถ้าใครดูเทปนี้จบนะคะ ทางรายการเนี่ยมีของไปให้เล่นเกมกันด้วยนะคะ ติดตามได้ที่เพจ Facebook Guide Japan ได้เลยค่ะ นี่เรามีของไปแจกให้นะคะ เป็นแซลมอนบนโต๊ะทำงานเนี่ย ใครทำงานอยู่ โหมีที่เสียบปากกาแซลมอน โอ้โห มันแบบ มันสวยและยังน่าทานด้วย
น่าจะแบบท้องร้องทั้งวันค่ะท้องร้องทั้งวันแน่เลยพี่ไก่ว่า
อืม ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็รายการ Guide Japan ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะไปไหนจะไปทานอะไรจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมมาเจอกัน วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามรับชมรายการ Guide Japan ได้ทาง YouTube Channel Guide Japan กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปไม่พลาดในทริปหน้าของเราค่ะ ตอนหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกที่เรามาเจอจริงๆอ่ะมันต่างกันมาก แล้วปลาคาร์ฟที่เราเห็นเนี่ยผู้ใหญ่ใหญ่มากๆจริงๆ น่ารักด้วยจริงๆแล้วหนูว่ามันมีความเชื่องด้วยเพราะว่าแอบจับได้ด้วยนะคะ